เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันนี้ครับกับข่าวแรกเรามาเริ่มต้นกันที่ผลงานของบรรดานักเตะทัพปีศาจแดงในเกมทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับเริ่มกันที่บรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับในเกมที่โปรตุเกสบุกไปชนะไอซ์แลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเกมนี้บรูโน่ก็ลงเป็นตัวจริงนะครับและก็อยู่ในสนามประมาณ แปดสิบสาม นาทีคนต่อมากับสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับในเกมที่สกอตแลนด์เปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไปสองต่อศูนย์ซึ่งเกมนี้แม็กโทมิเน่ทำได้หนึ่งประตูด้วยนะครับและก็เป็นประตูตอกฝาโลงให้กับสกอตแลนด์ในเกมนี้ด้วยอีกสองรายลงเล่นในเกมเดียวกันเลยนะครับกับเกมที่ออสเตรียเปิดบ้านเอาชนะสวีเดนไปสองต่อศูนย์โดยเกมนี้กับทีมชาติออสเตรียนะครับมาเซลซาบิเซอร์ได้ลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังและก็อยู่ประมาณสามสิบสองนาทีด้วยกันครับในฝั่งของทีมชาติสวีเดนนั้นเกมนี้ลินเดเลฟได้ลงเป็นตัวจริงและก็อยู่ครบเก้าสิบนาทีนะครับกับตำแหน่งกัปตันทีมอีกรายก็เป็นแอนโทนีอีลังกานะครับที่ได้ลงสนามมาในช่วงท้ายเกมแล้วเรามาต่อกันที่ข่าว เก้าสิบ เรื่องตลาดซื้อขายของทีมในรอบเช้าวันนี้กันบ้างนะครับมากันที่ข่าวแรกครับซึ่งเชื่อกันว่าแฟนผีของเรานะก็น่าจะมีตกใจกันอยู่บ้างอย่างแน่นอนกับข่าว breaking จากทางดาวิดออนสตีนในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับกับเรื่องของซีดานอิกบาลซึ่งจากข่าวนั้นที่ออกมาเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกลงขายซีดานอิกบาลดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีชาวอิรักให้กับ เอฟ ซี อูเทรคทีมดังจากลีกดัชด้วยค่าตัวเพียงแค่หนึ่งล้านยูโรเท่านั้นครับฟังไม่ผิดนะครับหนึ่งล้านยูโรจริงๆซึ่งกับสัญญาการขายครั้งนี้นะครับก็มีแนบออปชั่นอยู่ด้วยก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับส่วนแบ่งจากทางอูเทรคหากว่าสามารถขายนักเตะได้ในอนาคตนั่นเองครับส่วนข่าวลือที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนบออปชั่นซื้อขาดกลับมาด้วยนั้นต้องบอกว่าไม่มีนะครับในสัญญามากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟนะครับดูจากรายงานที่ออกมาระบุว่าฟูลแลมต้องการซื้อตัวเฟร็ดจากทัพปีศาจแดงไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนะตั้งค่าตัวไว้ราวๆยี่สิบล้านปอนด์ด้วยกันแต่กับตัวเลขดังกล่าวนั้นมันก็มากเกินกว่าที่ทางฟูลแลมนะประเมินเอาไว้อย่างไรก็ตามเจมส์ดักเกอร์ก็เพิ่มเติมไปว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดสำหรับทั้งสองสโมสรครับซึ่งทั้งฟูลแลมและก็แมนยูไนเต็ดนั้นสามารถตกลงกันได้อย่างแน่นอนเนื่องจากว่าทางทัพปีศาจแดงนั้นต้องการขายเฟร็ดออกจากทีมอยู่แล้วครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของร็อบดอลสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ดูจากรายงานเปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะสามารถปล่อยตัวแม็กควายออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าว่าทางสโมสรก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับหากว่าสุดท้ายแม็กควายจะเลือกอยู่ต่อเนื่องจากว่ากุนซืออย่างเอริค เทนฮากเนี่ยได้แจ้งกับแม็กควายไปอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าในซีซั่นหน้าเขาจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของทีมอีกต่อไปแล้วครับยังอยู่กับรายงานของร็อบดอลสันนะครับดูจากรายงานนี้นะทางร็อบดอลสันได้ออกมาระบุว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรับฟังข้อเสนอของผู้เล่นหลายคนเลยนะครับประกอบไปด้วยดินเฮนเดอร์สันแฮร์รี่แม็กไกวร์เอริกไบยี่เบรนดอนวิลเลียมส์อเล็กซ์เตลเลสสกอตต์แม็กโทมิเน่เฟร็ดดอนนี่ฟันเดอร์เบกแอนโทนีอีลังกาและก็รวมไปถึงอองโตนีมาซิยานหากว่าสโมสรไหนต้องการได้ตัวนักเตะเหล่านี้ย้ายไปร่วมทีมครับมากันที่ฝั่งขาเข้ากันบ้างนะครับเรื่องวันนี้รายงานแรกของ Daily Mail ครับกับเรื่องของเมสันเมาท์และก็แฮร์รี่เคนดูจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าหากในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวทั้งเมสันเมาท์และก็แฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมนั้นทางสโมสรนะครับต้องจ่ายเงินมากกว่าหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ แต่หากว่ารอถึงช่วงซัมเมอร์หน้าและทั้งสองนะไม่ต่อสัญญากับสโมสรออกไปนะครับแมนยูไนเต็ดก็จะมีโอกาสเซ็นสัญญากับนักเตะแบบไร้ค่าตัว ซึ่งตรงจุดนี้ครับทำให้สโมสรเนี่ยยังคงคิดหนักกับเรื่องการดึงทั้งเมสันเมาท์และก็แฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีม ต่อเนื่องกับเรื่องของเมสันเมาท์นะครับวันนี้มีรายงานจากทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟนะครับที่ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากได้ยืนยันกับฝ่ายบริหารของสโมสรไปแล้วนะครับว่าเขาต้องการได้ตัวเมสันเมาท์เข้ามาร่วมทีมมากจริงๆครับกับช่วงซัมเมอร์นี้ข่าวต่อมานะครับกับข่าวลือร่วมกับโรมิโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งตัวเก่งของเซาแธมป์ตันวันนี้กับรายงานของทางมิเกลเดลานี่นะครับที่ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจกองกลางดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีรายนี้จริงๆนะครับแต่ได้ปกติที่เรื่องค่าตัวเนื่องจากว่าเซาแธมป์ตันต้องการมากถึงสี่สิบห้าล้านปอนด์ด้วยกันโดยตอนนี้ทางฝั่งทัพปีศาจแดงของเรานะครับก็เจอคู่แข่งสำคัญด้วยก็คือทางอาร์เซนอลที่ก็กำลังเจรจาดึงตัวโรมิโอลาเวียไปร่วมทีมเช่นกันครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเดลี่บลินอดีตกองหลังของทัพปีศาจแดงเราโดยปัจจุบันนะครับบลินนะคะแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาแต่ด้วยตัวสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้หลายฝ่ายนะครับก็ลือกันว่าอาจจะได้กลับมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งภายใต้การคุมทัพของเอริค เทนฮากอย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีการเจรจาหรือว่าพูดคุยกับทางเอริค เทนฮากเลยแม้แต่น้อยครับถึงโอกาสในการย้ายมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับดูเดลี่บลินนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่าในตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขานะเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่บอกตามตรงนะผมมีเอเย่นคนเดียวกับเขาดังนั้นความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจึงอยู่ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขาเองก็ไม่ได้ต้องการผมนะเขาซื้อนักเตะบางคนเข้ามารวมถึงลิซันโดรมาร์ติเนสในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งตอนนั้นก็เป็นตำแหน่งที่ผมเล่นด้วยแต่ผมเองก็ไม่ได้โทษเขานะผมรู้สึกขอบคุณเขามากๆด้วยซ้ำในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน่ะผมเรียนรู้อะไรมากมายจากเขาและผมก็เข้าใจดีด้วยหลังจากนั้นบลินนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในช่วงที่ผ่านมาตอนที่เขาย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแรกๆนะครับซึ่งก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเขาน่าจะทำได้ดีมากแค่ไหนกันกับรูปร่างที่ตัวเล็กและก็ไม่ได้สูงใหญ่แบบกองหลังที่เคยมีมาอย่างริโอเฟอร์ดินานด์หรือว่าเนมันยาวีดิชพร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้ชมลิซันโดรมาร์ติเนสว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับหลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเดลี่บลินนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อกับเรื่องราวดังกล่าวว่าในตอนที่ผมย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เริ่มเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบางคนวิจารณ์รูปร่างของผมหรือว่าบอกว่าผมนะไม่เหมือนวีดิชเลยซึ่งผมคิดว่าการเล่นตำแหน่งนี้มันมีหลายวิธีและก็หลายรูปแบบนะในการเติมเต็มบทบาทนี้ให้มันสมบูรณ์ซึ่งผมเองก็มีความสุขนะที่มาร์ติเนสทำแบบนั้นได้เขายอดเยี่ยมมากจริงๆผมรู้สึกว่าในอังกฤษนะมองภาพลักษณ์ของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกอย่างนะต้องตัวใหญ่ไว้ก่อนต้องรูปร่างหนาตัวสูงซึ่งมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้วว่าตำแหน่งนี้นะควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างแต่กับสิ่งที่ลิซันโดรมาร์ติเนสเข้าไปเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่ามันช่างยอดเยี่ยมและก็เข้าท่ามากๆคุณสามารถเติมเต็มตำแหน่งนี้ได้หลายรูปแบบและก็หลายวิธี สำหรับเรื่องคุณภาพของลิซันโดร มาร์ติเนสนั้นต้องบอกว่าเขาดุดันมาก เขาใช้เท้าได้ดีมากจริงๆนะ และเขาก็เข้าปะทะได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย คุณไม่สามารถตัดเขาออกได้เพียงเพราะว่าเขาอาจไม่ได้สูงกับเท่าที่คุณคาดหวังให้เขาเป็น ผมคิดว่าเขาแสดงตนออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหน เขามีความสามารถมากพอเลยล่ะกับการเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีก มากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของแอนดี้โคอดีตกองหน้าหมายเลขเก้าของทัพปีศาจแดงเรานะครับที่ได้ออกมาระบุถึงฟอร์มการเล่นของแอนโทนีในช่วงซีซั่นแรกกับทัพปีศาจแดงที่ผ่านมาครับซึ่งโคนะได้ออกมาระบุว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับให้แอนโทนีต้องพัฒนาต่อไปโดยเฉพาะกับการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นกองหน้าตัวเป้าโดยแอนดี้โคนะครับได้ทัศนะดังกล่าวกับทางเกนติ้งคาสิโนว่าบางทีกับฟุตบอลสมัยใหม่การเล่นตำแหน่งปีกอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างนะโดยเฉพาะกับแอนโทนีที่เล่นตำแหน่งตรงนี้แต่บางทีเราน่ะก็อยากให้เขาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมบ้างในซีซั่นที่ผ่านมาแอนโทนีทำได้แค่สองแอสซิสต์เท่านั้นในพรีเมียร์ลีกและเขาก็ยิงไปแค่สี่ประตูผมรู้ว่ามันเป็นซีซั่นแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ถ้าว่าสโมสรก็จ่ายเงินมหาศาลกับการดึงตัวเขามาร่วมทีมให้ได้และถ้าคุณเป็นปีกคุณต้องสร้างโอกาสขึ้นมาให้ได้มากกว่านี้สิไม่ใช่แค่สองครั้งคุณลองดูนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอดีตที่ผ่านมาสิกับการเล่นตำแหน่งปีกโดยเฉพาะอย่างเช่นเดวิดเบ็คแฮมและก็ไรอันกิกส์ทั้งคู่น่ะต่างยิงประตูและก็แอสซิสต์ได้อย่างมากมายนี่แหละคือมาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันควรจะเป็นมาหลายปีแล้วแต่ถ้าว่ากับช่วงหลังเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีแบบนี้มานานจริงๆและกับการได้แอนโทนีเข้ามาสู่ทีมในซีซั่นก่อนนั่นคือความหวังเลยนะแต่เขาน่ะก็ยังต้องพัฒนาอีกมากเลยล่ะแล้วกับซีซั่นหน้าเขาจะพัฒนาขึ้นมาได้มากแค่ไหนเอาตามตรงนะผมคาดหวังไปมากเลยล่ะแต่เขาก็ยังเด็กอยู่และเราก็ต้องรอดูกันต่อไป
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม